เคยไหม เดินออกจากห้องน้ำแบบมั่นใจ แล้วเพื่อนกระซิบว่า เธอ ซิปยังไม่รูด เออโอ ตอนนั้นคือหน้าแตกละเอียด แต่ในใจก็คิดเลยว่า รูดซิป ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะ Zip up your pants. Zip up your pants คือ รูดซิปกางเกง Zip up คือ รูดซิปขึ้น Pants คือกางเกง เออโอ หรือถ้าเป็นเสื้อก็พูดว่า Zip up your jacket. Zip up your jacket คือ รูดซิปเสื้อแจ็คเก็ตหน่อย พูดได้ทั้งอากาศหนาว หรือจะพูดเท่ๆก็ได้นะ ทีนี้ถ้าอยากปลดซิปล่ะ Unzip คือคำที่ใช้ Unzip คือ ปลดซิป ใช้ได้ทั้งเสื้อ กางเกง หรือแม้แต่กระเป๋าเดินทาง Can you unzip my bag? คือ ช่วยปลดซิปกระเป๋าให้หน่อยได้ไหม หรือ I can't wait to unzip this jacket. It's too hot. คือ อยากถอดเสื้อแล้ว ร้อนมาก น้ำเสียงหมดแรงหน่อยๆ <laughs> สรุปแบบซิปไม่ติด Zip up คือ รูดซิป Unzip คือ ปลดซิป ใช้ได้หมดกับเสื้อผ้า กระเป๋า และสถานการณ์เขินๆหลังเข้าห้องน้ำ พูดไว้เป๊ะๆ แล้วเราจะไม่ต้องหลบหน้าใครเพราะซิปเปิลอีกต่อไป Unzip.